สี่ล้าน
ห้าห้าล้านมึงจ่ายกูมาด้วยเซิร์กไอ้สัตว์อ่ะสี่อ่ะสี่ไม่ไม่ไม่มีเฮียลุงหลานแดกไม่ได้สัตว์
สี่ล้าน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเอาตัวรอดเราพยายามเอาตัวรอด
เฮ้ยมึงขับไปเลย
ขับไปเลยพี่ขับไปเลยขับไปเลยพี่ลงแล้ว
อยู่ว่า
ว่าว่าว่า
พี่ปื้มมาในบ้านหน่อยพี่ปื้ม
เอาบอลที่รถมันเท่าไหร่อ่ะขายอ่ะ
ตอนนี้น่าจะ
หกปะ
หกหกจุดห้ามั้ง
อ๋อแล้วแล้วแล้วเครื่องยนต์อ่ะเครื่องยนต์อ่ะ
ถ้าเกิดล้อล้อน่าจะขายแพงสุดบ้าง
เครื่องยนต์อ่ะเครื่องยนต์เท่าไหร่เติร์จะรับ
ประมาณห้าพี่เซิร์ฟ
สี่ห้าครับประมาณสี่
ห้าสี่ห้าพี่
ลุงนี่ลุงเปิดได้ลุงเปิดได้ลุงได้นี่เยอะนี่
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอลุงเปิดให้ผมก่อน
พี่บ๊อบมาอย่างพี่พี่บ๊อบ
ขอซื้อเครื่องยนต์ต่อหนึ่งได้ป่ะลุง
อย่างเยอะ
พี่บ๊อบเป็นคน
แก
ที่รถประกอบ
แก่พ่อมึงไงสัตว์
อีโวครับ
พ่อผมแกก็ก็พ่อผมแก
อีโวเนี่ยหรอที่พวกเราขับอยู่เนี่ยหรอ
เครื่องเย็นกูยังไม่ได้เปิดเลยสัตว์
ข่าวเนี่ยหรอ
เปิดก่อนเลยเปิดเลยผมขาดชิ้นเดียว
ไอโชคเนี่ยหรอ
เป็นรถพิเศษครับพี่พอเป็นรถพิเศษ
นั้นเลยหรอ
ใช่เพราะเป็นรถนี้เนี่ย
เพราะเนี่ยอย่างบางอย่างบางเนี่ยหรอ
กูยังไม่ได้นี่เลยเยี่ยกล่องพิเศษเลยสัตว์อ่ะกูเปิดให้อ่ะ
ที่อะพี่มันคนละ tier กัน
ผมเปิดผม
ใช่ครับ
อะไร tier สูง
อ่ะกูเปิดให้กูเปิดให้กูเปิดให้
เอาเครื่องยนต์เอาเครื่องยนต์เอา
ใช่กล่องหนึ่งตก สิบห้าเอ็ม ประมาณ
แล้วกูต้อง
สี่ล้าน
ป่วยแล้วกูจะเติมสองร้อย สองร้อยลูก
เอามามามา
เดี๋ยวกูจะได้
เฮ้ยสั่งได้ปะเนี่ย
ก็กูเปิดไปสี่กล่องไอ้สัตว์เหี้ยเปิดไปสี่กล่องไอ้สัตว์
เดี๋ยวโอนให้นะเดี๋ยวโอนให้นะ
ลุงผมขาดล้อ
แป๊บนึงเลขอะไรมึงอ่ะ
หนึ่งเจ็ดล้อแพงจัดเลยไม่ใช่หรอ
ล้อเท่าไหร่เขาขายเท่าไหร่
ไม่รู้ว่าต้องถาม
บังล้อขายเท่าไหร่อ่ะบัง
บังแพงบอกแพงจัดเลย
ล้อหกล้านครับลุง
หกล้านมา
ได้ลุงกระเป๋าอะไรครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปแลกรถก่อน
เจ็ดหกเจ็ดหก
ผมไปแลกรถก่อนนะเดี๋ยวผมมา
เฮ้ยชิโร่ชิโร่ชิโร่เรามีตังค์แล้วชิโร่ชิโร่ชิโร่
จบเลยนะ
ชิโร่เรามีตังค์แล้วเรามีตังค์แล้วสัตว์ธุรกิจเรากำลังกลับมาเฮีย
ผมเห็นแล้วครับลุง
ขอตังค์ใครแล้วพูดนี่พูดดังๆนี่กูไม่ต้องขอตังค์ต้องเรียกหลายคนอันนี้แล้ว
เฮ้ยเฮียไอ้เครื่องยนต์เท่าไหร่เครื่องยนต์เท่าไหร่เครื่องยนต์เท่าไหร่
ห้าล้านสี่ล้านสี่ล้าน
ห้าห้าล้านมึงจ่ายกูมาด้วยเซิร์กไอ้สัตว์
ไอ้สี่ล้านโมผม
ไม่ห้าล้านห้าล้านไม่ได้มึงเติมนี่มึงเติมเนี่ยไม่เอาไม่เอาห้าล้านไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่มีฟรีสัตว์
บางบอกสี่จุดห้า
อ่ะสี่จุดห้าก็ได้โอเคมึงโอนมาเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ขอเต้าลุงนะลุง
อ่ะสี่อ่ะสี่ไม่ไม่ไม่มีเหี้ยลุงหลานแดกไม่ได้สัตว์
สี่ล้าน
สี่ล้านห้า
จังหวะนี้ความสัมพันธ์ไม่เกี่ยวแล้วไอ้เหี้ย
ล้านออกวอแล้วแค่นี้สี่ล้าน
อ่ะสี่ล้านเจ็ดห้าไอ้เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดหก
เดี๋ยวเราต้องเอาตังค์ก่อน
ในเมืองแล้วไอ้ไม่ใช่บังไอ้เหี้ยไอ้เช็คกี้ในเมือง
ไปต่อ
ไม่ใช่ในเมืองอยู่แถวบ้านมันนี่
ตีมันเล่นแค่วนบ้านพี่
กูกด
มันวนแต่บ้านนะพี่มันชอบเล่น
ขับขึ้นลงขึ้นลงบ้านอย่างเดียวเลย
หน้าผ่านหน้าบ้านเราไปเมื่อกี้ใครอ่ะ
ผมผม
ตำรวจก็มา
โอ้โหเหี้ยเอ้ย